ก่อนอื่นก้าวข้อสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะพี่น้อง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องสิมาบอกเรื่องเล่าของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ซึ่งแอดเพ่นเองก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้ย้อนเบิ่งได้นะคะว่าอีหลาน้อยว่าตั้งแต่ย่างเข้าสู่สถานที่ทำการแสดงนะคะนับตั้งแต่ย่างลงรถมากพุ่นละนะคะเท้าความจักหน่อยนะคะก็มีพ่อพ่อแม่แม่ FC สู้หลายผู้หลายคนไปค่อยถ่ายรูปนำไปถามข้าวถามข้าวให้ซื้อเขาซื้อของมาฝากมาตอนถ่ายรูปกับบ่ถ่ายซื่อๆพี่น้อง แน่นอนที่สุดว่าก็จะต้องมีการหูดซิบกักแกกรถดอกเออหาเงินหาทองไปใส่มืออีหลาหน่อยนะคะ แล้ววันนี้ก็มาขึ้นเซ็กเศร้าคนกันไหลวุ่นๆนะคะเมื่อวานนี้ไอ้เพชรได้ลงไปแล้วย้อนเบิ่งได้นะคะ แล้วก็ทุกสถานที่พร้อมพี่น้องไหลจังไดว่าตีฟ้าวย่างมาพี่น้องเอออีหลาน้อยห้องแพงขึ้นปุ๊บได้ยินเสียงเท่านั้นล่ะลุกขึ้นมาสู่ผู้สู่คน มายืนจ่อทั้งหน้าเวทีบ่ว่าจะมาถ่ายรูปเอ้ยมาขอจับมือมาเอาติบไม้ติบมือมาให้อีหลาหรือว่าสั่นก็มาขอลายเส้นครบนะคะพี่น้องพอจะขึ้นทำการแสดงสำหรับเมื่อคืนนี้ก็ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นโอ้พี่ๆน้องๆคือเก่าพี่น้องอาญะนะคะพี่น้องขึ้นทำการแสดงเมื่อคืนนี้ก็บอกว่าเต็มที่นะคะพี่น้องแต่ว่าการสิมีติดขัดนิดหน่อยคือฮ้อนนะคะพี่น้องนะก็บ่เป็นหยังอีหลาน้อยเอาอยู่ทุกเวทีอยู่แล้วนะคะซุ่มเสียงมาเต็มคือเก่านั่นแหละนะคะ แต่ไอ้เพ่นเห็นอันหนึ่งบัดให้พี่น้อง เห็นว่าเวลาที่อีหลาน้อยไปรับมาไล่อีหลาน้อยก็สิย่างเก็บเห็ดแม่นบ่พี่น้องโอ้ยพ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง มือน้อยๆหลักการวิธีการรับเงินของอีหลาน้อย คือรับแล้วไหวไหวแล้วก็รับ แม่นบ่พี่น้อง แต่ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เวลาเพิ่นรับเงินนี่เพิ่นจะเอามือเดไปรับแม่นบ่เดไปรับแล้วก็จะจะแล้วแต่ FC เด้ถ้า FC ยังจับอยู่นางก็สิไปต่อบ่ทันได้เด้พี่น้องบ่สามารถที่จะขยับมือไปเตรับเงินกับผู้อื่นได้แต่บอกว่าเดมาสังหลังสังหลังพี่น้อง แล้วผู้หนึ่งเพิ่นก็ยังจับอยู่ จับอยู่เพราะหยังเพราะว่าเพิ่นสิถ่ายรูปนำก็รอให้ FC ถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จทางปากก็ร้องเพลงอยู่ก็เบิ่งเขาเจ้าถ่ายรูปซะก่อน แต่ระหว่างที่ถ่ายรูปนี่มันก็สิโดนเติบเนาะพี่น้องไอ้เพิ่นมีภาพข้าเจ้าจับยัดใส่มือพี่น้อง มือน้อยๆมันจะเหียมันจะเหียเพิ่นก็จับซอยอีแม่น่ะจับซอยยู่ใส่เอาอีโป้มาจับซอย ซึ่งมือข้างนี้หลาน้อยก็ก็บ่ได้ใหญ่แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เต็มอัดยัดพี่น้อง เบิ่งดู นี่คือความฮัก นี่คือสิ่งที่หลาน้อยพบเจอทุกสถานที่พี่น้อง นะคะ เฮ็ดให้บอกเลยว่า เป็นความ น่าภาคภูมิใจเนาะพี่น้อง ภูมิใจกับอีหลาน้อยในความฮักที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีให้ มีให้ทุกจังหวัดพร้อมเด้พี่น้อง บ่ได้หมายความว่าเฉพาะหม่องหนึ่งหม่องเดียว ไปไสก็สร้างพี่น้อง ก็บ่รู้ดอกว่าวงอื่นหรือว่าศิลปินคนอื่นสิเป็นคืออีหลาน้อยบ่แต่ไอ้เพชรเองก็ตามตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้อง ไอ้เพชรก็เห็นแบบนี้อยู่ประจำนะคะเดล่อไว้ให้เอิ้นมาเอาเถาะมาเอาเถาะ กำลังเว้าอยู่ก็เอิ้นมาเอาเถาะ ก็พอตะไปแล้วพี่น้องบาดนี้จับยัดเลย นั่นมาเอาแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เตใส่ย่ามอีหลาน้อยบ่ได้ขยับเลยมื้อมื้อมื้อคืนนี้คือ คือขยับบ่ทันได้แหมพี่น้องระหว่างขยับบ่ทันได้นี่ยัดใส่มือเต็ม อ่อนอพี่น้องใช้คำว่าอ่อนอแปลว่าแน่นติ๊กนะคะพี่น้องโอ้ยน้อย เออ สุดๆอีหลีพี่น้อง ระหว่างทำการแสดงก็บอกเลยว่าอีหลาน้อยใส่พลังเต็มที่นะคะเอาอยู่ทุกเวทีอีหลีนะคะ นะคนก็ถามถึงว่าพ่อโจไปไสอีหลาน้อยก็บอกว่าสงสัยสิกู้บ่กลับแล้วเออไปแล้วเราไปหาเต้นอยู่พุ่นแล้วว่าซั่นเทิงสะพานแล้วก็เต้นว่าซั่น เออ ตามนั่นนะคะเพราะว่าหยังเพราะว่าส่วนพ่อเพิ่นก็ไปทำงานของเพิ่นนะคะเพิ่นก็ไปเตรียมการเตรียมงานเรื่องภาพยนตร์ค่ายอ้อเพิ่นใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะนะคะเห็นว่าเหลืออีกอยู่สี่คิวประมาณนั้นนะคะก็บ่รู้นำเพิ่นดอกว่าจังใดแต่ส่วนอีหลาน้อยนะคะพี่น้องบอกเลยว่า สนุกสนานนับตั้งแต่พุ่นละย่างลงรถมาพุ่นละมาฮอดหน้าเวทีก็ไปเล่นอยู่นำซุ่ม อ่าเพิ่นค้าเพิ่นขายเพิ่นขายช่วงนี้เพิ่นสิมีอันกะทิเนาะพี่น้องเนาะกะทิอร่อยดีนะคะพี่น้องอีหลาน้อยก็ไปเล่นเกมนำเพิ่นนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ให้กำลังใจนะคะกับ ผู้เพิ่นทีมเพิ่นว่าอ่าตั้งซุ่มนะคะเออว่าหยังพี่น้องตั้งจัดบูธอ่าจัดบูธเพื่อจะ โปรโมทสินค้านะคะแล้วเพิ่นก็จะไปนำตลอดก็สิมีอ่า เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบแม่นบ่คะแล้วก็จะมีอ่ากะทิอร่อยดีนะคะพี่น้องอีหลาน้อยก็ไปเล่นนะนะคะ บอกเลยว่าสุดๆเด้อพี่น้องท่านใดที่อยากจะพบพ่ออีหลาน้อยนะคะพี่น้องก็ไปเบิ่งเอานะคะว่าเป็นจังใดนะคะแต่เรื่องราวของการที่แม่พญาพาซ่อมก็ซ่อมอยู่คือเก่านั่นแหละนะคะพี่น้องคันมีตัวเลขเดี๋ยวแอดเพ่นก็สิมาเว้าสู่ฟังนะคะแต่อีหลาน้อยเฮานี่บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็ม เออเว้าไปอันใดอันใดก็ต้องซ่อมเด้พี่น้องเออเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้พัดลม พัดลมแบบแล่นได้มีอยู่ติพี่น้องเออแปลกๆอยู่เด้เว้าแปลกๆอยู่เด้อยากจะไปต่ออีกอยู่เด้แต่ว่า ยังยังพันไก่มือนะคะพี่น้องเออแต่ซ้อมไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะคันบอกเรื่องแม่พญาพาซ้อมซ้อมตัวนะคะ แต่บอกว่าอีหลาน้อยนี่บอกว่าถ้าขึ้นเวทีแล้วนี่สิเป็นปานพญาหงส์นะคะ แต่ถ้าอยู่ทั้งล่างนี่ก็สิเป็นเด็กน้อยคนหนึ่ง ธรรมดาธรรมดานะคะพี่น้องเนาะ ไปหลังจากเลิกจากนั้นแล้วก็ไปซื้อนมกินหยังกินเนาะโอ้บอกเลยว่าพ่อค้าแม่ขายเขาเจ้าก็ชื่นชมยินดีนะคะอีหลาน้อยก็ไปกินกล้วยเพิ่นนะคะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ว่าได้หลังจะเอาไปเบิดหวีก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะนี่คือความฮักเด้พี่น้อง เออความฮักที่เพิ่นให้อีหลาน้อย บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ หลายผู้หลายคนอาจจะบ่เคยเห็นภาพแบบนี้นะคะ ก็คืออยากให้ไปเห็นกับตาเพิ่นว่าไปเบิ่งโตเป็นๆนะคะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยเฮาโตเป็นๆเป็นจังไดนะคะสิคือกันกับเบิ่งในโทรทัศน์บ่เบิ่งใน YouTube บ่นะคะ พี่น้องจังไดก็ฝากไว้นะคะ ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เขามารับชมเราก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์ครับแอดเพนนำนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าท่านกดติดตามฝากกดติดตามน้ำแน่นะคะ หรืออยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาใต้ใต้คลิปนี้เลยนะคะถ่ายคลิปบอสโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับเอดเพนขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อขอบคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ